น้ำร่วมมือกับเขากับพ่อ ทำลายสยามรพีจริงหรือเปล่า
น้ำแค้นพวกมันทุกคน นัดรู้ว่าน้ำถูกกดขี่ นัดสงสารน้ำ ก็เลยสัญญากับน้ำว่าจะเอาคืนพวกมันทุกคน
แล้วพ่อผมล่ะ
พ่อทัพก็อยากได้สยามรพี ส่วนน้ำก็อยากทำลายมัน ก็วินวินกันทั้งคู่ ทัพ แต่กับทัพไม่ใช่นะ น้ำไม่เคยรู้จักทัพ น้ำอาจจะโกหกคนในสยามรพีแต่ว่าน้ำไม่เคยโกหกทัพ แล้วการที่น้ำเป็นสายให้คุณจารึก มันก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำจะไม่รักทัพ ทัพยังรักน้ำอยู่หรือเปล่า หรือว่า ทัพเชื่อคำพูดของคุณริน กับทะเลมากกว่าน้ำ ทัพเชื่อน้ำใช่ไหม ทัพยังรักน้ำอยู่ใช่ไหม
ทายาทหมายเลข1ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน31และแอป oneD.